สถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพง
สวัสดีครับ ผมชื่อตังทรครับ อายุ สิบสาม ปี มาจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับ วันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมเลยครับ ที่จะได้นั่งรถไฟ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยที่จะได้นั่งรถไฟไปเที่ยวจังหวัดลพบุรีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่ออุ้ม อายุ สิบสอง ปีมาจากจังหวัดสระแก้วค่ะ อุ้มไม่เคยมีประสบการณ์นั่งรถไฟมาก่อนเลยค่ะ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้นั่งรถไฟ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ หนูคิดว่าจะต้องเป็นการเที่ยวที่น่าตื่นเต้นและสนุกมากแน่ๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อฟลุ๊กครับ อายุ สิบสี่ ปีมาจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ วันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยที่มีโอกาสได้เดินทางมากรุงเทพ และจะได้มานั่งรถไฟ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อคาร์บอนครับ อายุ สิบสี่ ปี มาจากจังหวัดปราจีนบุรีครับ ผมเคยคิดอยากจะมาสถานีรถไฟหัวลำโพง เพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆ แต่ก็ยังไม่เคยมาเลยนะครับ พอวันนี้มีโอกาสได้มา ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อยินค่ะ อายุ สิบสอง ปี มาจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังรอพี่ต้นอยู่ค่ะ หนูรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่พี่ต้นจะพาเราไปเที่ยว สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนูแดง อายุ สิบสอง ปีมาจากจังหวัดสระแก้วค่ะ วันนี้หนูจะมีโอกาสได้นั่งรถไฟ ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับหนูเลยล่ะค่ะ ตื่นเต้นมากเมื่อไหร่พี่ต้นจะ
อืมใช่
เออ
มาเลย
<laughs> สวัสดีครับ
จะมาแล้วอ๋อ
อ่า
น้อง
พี่ต้นมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้น
ๆเออน้องๆมาถึงกันนานหรือยังครับเนี่ย
สวัสดีครับ อ๋อมาถึงสักพักเองครับ
เพิ่งจะมาถึงค่ะ
เออพี่ชื่อพี่ต้นนะครับวันนี้รายการ
ครับ
Deaf Go Go จะพาน้องๆเดินทางไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ
อ๋อ
ไปเรียนรู้วัฒนธรรมของสังคมกันที่จังหวัดลพบุรีนะครับสำหรับการเดินทางในครั้งนี้จะเป็นการเดินทางที่พิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งปีจะจัดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับและพี่ต้นก็ได้จองตั๋วรถไฟล่วงหน้าเตรียมไว้ให้น้องๆทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจองผ่านทางเว็บไซต์ ดีทิคเก็ต ดอท เรลเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
พี่ต้นครับ และถ้าเราจะมาซื้อตั๋วรถไฟที่นี่เลยได้ไหมครับ
อืมถ้ามาซื้อตั๋วรถไฟที่นี่เลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเรามาซื้อตั๋วที่นี่ตั๋วที่ต้องการอาจจะเต็มหรือวันที่เราอยากจะเดินทางอาจจะไม่มีตั๋วจำหน่ายแล้วครับอ้อตอนนี้ใกล้ได้เวลาต้องไปขึ้นรถไฟกันแล้วเราไปกันเลยดีกว่าครับน้องๆ
อืมไปกันเลย
โอเคค่ะ
ไปกันเลยครับ
ไป ตื่นเต้นจัง
อ๋อพี่ต้นครับ ผมตื่นเต้นมากเลยครับที่จะได้ขึ้นรถไฟ
ใจเย็นครับน้องฟลุ๊กเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตู้โดยสารของเราอยู่ตรงไหนนะครับ เอ๊ะตู้โดยสารของเราอยู่ตรงไหนนะขบวนยาวมากๆเลยครับน้องๆใช่ครับ
ยาวไปถึงโน่นเลยครับพี่ต้น
น้องๆครับนี่คือตั๋วรถไฟนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาขอตรวจตั๋วรถไฟพี่ต้นจะแจกตั๋วให้น้องๆคนละหนึ่งใบนะครับ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจค่ะ
นี่ครับหนึ่งใบ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้อีกคนละหนึ่งใบ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่าแล้วส่งต่อให้เพื่อนด้วยนะครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วก็นี่ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ต้น
ตั๋วนี่ไงครับที่พี่ต้นบอกว่าจองผ่านทางเว็บไซต์เตรียมไว้ให้น้องๆอ่าแล้วนั่นไงครับเจ้าหน้าที่มาพอดีเลยครับ <laughs> เยี่ยมเลยครับน้องๆ เห็นไหมครับจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วรถไฟด้วยนะครับ
พี่ต้นคะ เราจะใช้เวลาเดินทางนานแค่ไหนคะ
โอ้เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงครึ่งครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงที่หมาย จะมีจุดชมวิวที่รถไฟจะจอดให้ทุกคนได้ลงไปซึมซับบรรยากาศและถ่ายรูปกับวิวสวยๆด้วยนะครับ รถไฟจะจอดที่จุดชมวิวประมาณยี่สิบนาทีนะครับจากนั้นเราก็จะขึ้นรถไฟเพื่อเดินทางกันต่อครับ ที่จุดชมวิวเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับน้องๆรอดูได้เลย <laughs>
จุดนำเที่ยวรถไฟลอยน้ำจะจอดให้เราลงไปถ่ายรูปประมาณ ยี่สิบ นาที บริเวณนั้นเป็นจุดที่พิเศษมากเพราะเป็นสะพานรถไฟกลางอ่างเก็บน้ำที่เราจะเห็นน้ำอยู่รายรอบตัวเราที่นั่นน่ะวิวสวยมากๆเลยนะครับ และเป็นจุดที่เป็น Unseen in Thailand เพราะว่าถ้าไม่มาด้วยรถไฟเราก็จะไปถึงตรงนั้นไม่ได้ และนอกจากนั้นแล้วมีรถไฟของเราเพียงขบวนเดียวเท่านั้น ที่ได้จอดที่นี่เป็นกรณีพิเศษ อ๋อแล้ววันนี้เรามีของที่ระลึกมาเล่นเกมแจกให้กับทุกๆคนในตู้โดยสารนี้ด้วยนะครับ ทุกๆคนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือหน่อยครับ เราจะใช้วิธีสุ่มเลขที่นั่งที่อยู่ในตั๋วของทุกคน ฉะนั้นหยิบตั๋วของทุกคนขึ้นมาดูเลขกันเลยครับ เราจะสุ่มโดยใช้แอปพลิเคชันมาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับเลขที่ได้รางวัลได้แก่หมายเลข หมายเลขสอง
หมายเลขสอง
และหมายเลขเจ็ด
เจ็ดด้วยหมายเลขเจ็ด
เย้ ได้รางวัลด้วย ขอบคุณครับ <laughs> เย
อืมดีดี้ดีดี
ปรบมือให้กับผู้โชคดีหน่อยครับ
อืม <laughs> น้องๆครับตอนนี้เราเดินทางใกล้มาถึงจุดชมวิวรถไฟลอยน้ำกันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้มันใกล้มากๆแล้วนะครับ
ใช่ตรงนั้นหรือเปล่าคะพี่ต้น
โอ้ใช่แล้วครับน้องๆใช่แล้ว
อ๋อ
จุดชมวิวรถไฟลอยน้ำ
สำหรับผมนะครับ การได้มานั่งรถไฟลอยน้ำเป็นประสบการณ์ในการเดินทางที่ดีมากๆเลยครับ ตลอดการเดินทางที่มาจังหวัดลพบุรี ผมได้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม ได้เห็นเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ได้เห็นท้องฟ้า ก้อนเมฆ และภูเขาที่สวยมากๆ ผมรู้สึกตื่นเต้นตลอดการเดินทางเลยครับ และผมก็ได้คุยกับเพื่อนมาตลอดทางสนุกมากครับ การเดินทางด้วยรถไฟมาจังหวัดลพบุรีของผมนะครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นตอนที่รถไฟมันเอียงไปซ้ายทีขวาทีนะครับ และพอมาถึงจุดชมวิว ผมก็มองเห็นน้ำในเขื่อน กว้างมากๆ ผมเห็นภูเขาเห็นนกบินไปบินมา บรรยากาศก็เย็นสบายมากๆเลยล่ะครับ
หนูรู้สึกว่าตอนที่ไปอยู่กลางเขื่อนเหมือนลอยอยู่บนน้ำเลยค่ะ หนูไม่เคยได้เจอแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ อืม แล้ววิวทิวทัศน์ภูเขาก็สวยมากเลยค่ะ
น้องๆลงมากันเลยครับไปชมวิวตรงนั้นกันครับมาเลย น้องๆครับหลังจากที่เราชมวิวกันที่จุดนี้ครบ ยี่สิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวเราต้องกลับขึ้นขบวนรถไฟ เพื่อเดินทางต่อไปยังสถานีโคกสลุงนะครับ ซึ่งที่นั่นเนี่ยก็จะมีการจอดรถไฟแวะพักให้เราลงไปซื้อสินค้ากันด้วยนะครับที่นั่นนะมีสินค้าของขายเยอะมากๆเลยครับน้องๆสามารถลงไปซื้อกันได้ตามใจชอบมีสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดลพบุรีจำหน่ายด้วยนะครับงั้นเราไปกันเลยดีไหม
ไปกันเลยค่ะดี
ไปกันเลยครับ ไปกันเลย
เนื้อแน่นปักเลยผมเป็นคนชอบกินสิเนี่ย สถานีรถไฟโคกสลุง อืมเออเอออ่าน้องๆครับมารวมตัวกันตรงนี้ก่อนนะครับบริเวณโดยรอบนี้จะมีการขายสินค้าอยู่นะครับน้องๆเดินไปเลือกซื้อสินค้ากันได้เลยครับไปเลย
เอาหนึ่งถุงใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับเอาหนึ่งถุงครับ
เออแม่ค้าครับอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยผมเป็นคนหูหนวกไม่ได้ยินเสียงนะครับ
ถุงละยี่สิบบาทค่ะ เออยี่สิบบาทค่ะ
เออถุงละยี่สิบบาทใช่ไหมครับโอเคครับเอาหนึ่งถุงนะครับ
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะตังทอนค่ะขอบคุณที่อุดหนุน
ขอบคุณครับ
เอาอันนี้หนึ่งถุง
ค่ะ
เอาหนึ่งถุงนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ถุงเก่าถุงใหม่ดีแล้วครับ
เอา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 อันนี้แหละครับ โอเคครับ
อ่าน้องๆซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวจะไปนั่งกินอาหารกันบนรถไฟนะครับ
อืม ดีเลยครับพี่ต้นเราจะได้นั่งรถไฟไปด้วยพักไปด้วย
อืมใช่ ใช่เลยครับ สถานีรถไฟเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ อ่า อืมมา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 ตอนที่พวกเราอยู่ที่ตลาดน่ะพี่ต้นเห็นน้องๆสื่อสารกับพ่อค้าแม่ค้าซื้อของกินกันมาเพียบเลยพี่ต้นอยากจะรู้ว่าน้องๆใช้วิธีการสื่อสารกับพ่อค้าแม่ค้ายังไงกันบ้างล่ะครับ
ของผมนะครับใช้วิธียกสินค้าขึ้นมาแล้วก็ชี้ถามราคา
โอ้โอ
คนขายก็จะยกนิ้วบอกเราเป็นสัญลักษณ์ตัวเลขง่ายๆกับผมครับ
้ โอ้ ก็คือใช้นิ้วมือแทนตัวเลขใช่ไหมครับแล้วน้องๆล่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ของผมจะใช้วิธีการชี้ไปที่ของ แล้วก็ทำสีหน้าว่าเอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ครับ
โอ้น้องฟลุกใช้สีหน้าท่าทางโดยการชี้และทำสีหน้าว่าอันนี้เอาอันนี้ไม่เอาส่วนพี่ต้นเนี่ยใช้วิธีสื่อสารโดยการอ่านปากนะครับแต่ว่าแม่ค้าใส่หน้ากากอนามัยทำให้มองปากไม่เห็นเลยสื่อสารกันไม่ได้พี่ต้นเลยใช้วิธีเขียนตัวเลขบนฝ่ามือว่ายี่สิบบาทใช่ไหมแม่ค้าก็เข้าใจก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราใช้ซื้อของได้เหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วครับพี่ต้น
จากทุกวิธีที่น้องๆบอกมาถ้าคนหูหนวกคนอื่นได้มาดูคลิปนี้ก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อใช้สื่อสารกับคนหูดีได้เหมือนกันน้องๆทุกคนเยี่ยมมากเลยนะครับวันนี้เราได้นั่งรถไฟชมบรรยากาศได้ชมวิวที่จุดชมวิวรถไฟลอยน้ำได้เห็นทิวเขาที่สวยงามกันแล้วนะครับแต่กิจกรรมของเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะพาทุกคนไปชมทุ่งดอกทานตะวันกันนะครับที่เนี่ยเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดลพบุรีเลยนะครับน้องๆพร้อมกันแล้วใช่ไหม
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ
โอเคงั้นเราไปกันเลยค
พร้อมค่ะ
<laughs> เย
รับ
ไปเล้ ย
ทุ่งทานตะวันลพบุรี เป็นยังไงบ้างครับน้องๆหลังจากที่เราได้มาชมทุ่งดอกทานตะวันกันแล้วเนี่ยน้องๆรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมมีโอกาสได้เห็นเมล็ดทานตะวันแบบสดๆที่อยู่ในดอกทานตะวันด้วยครับ
เราเคยสงสัยใช่ไหมว่าเมล็ดที่เราเคยกินมันมาจากส่วนไหน
ที่แท้มันก็มาจากดอกทานตะวันนี่เองครับ
อืมใช่ใช่ใช่
ส่วนของผมเป็นการได้มาเห็นดอกทานตะวันจริงๆครั้งแรกเลยครับ เคยเห็นแต่ในรูปภาพกับโทรทัศน์ พอวันนี้ได้มาเห็นของจริง รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับ
อืมเยี่ยมมากเลย
นี่เป็นครั้งแรกของผมที่มีโอกาสได้สัมผัสกลิ่นของดอกทานตะวันก่อนหน้านี้ยังไม่เคยเลยครับ
โอ้ครับอืม
ส่วนหนูนะคะ ก็มีโอกาสได้เห็นดอกทานตะวันใกล้ๆ แต่ละดอกใหญ่มากๆ
อืมใช่แล้วครับมีดอกขนาดใหญ่และที่นี่ก็มีเยอะมากๆเลยครับโอเคครับน้องๆวันนี้พี่ต้นยังมีอีกสถานที่หนึ่งที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้กันต่อนั่นก็คือวัลภาฟาร์มครับ ที่วัลภาฟาร์มเนี่ยจะมีทั้งการเลี้ยงสัตว์และมีการทำเกษตรปลูกพืชผักด้วยนะครับและพี่ต้นน่ะไม่ได้พาน้องๆไปเที่ยวชมเพียงอย่างเดียวนะครับแต่มีกิจกรรมดีๆให้น้องๆได้ทำกันด้วยครับน้องๆพร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วค่
พร้อมแล้วครับ
งั้นเราไปกันเลยครับ
ะ อืมไปเลย
วัลภาฟาร์มสเตย์ น้องๆครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่วัลภาฟาร์มกันแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะพาน้องๆไปเดินดูบรรยากาศรอบๆฟาร์มกันก่อนนะครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
ผมอยากไปดูแล้วครับ
หนูก็อยากไปดูแล้วเหมือนกันค่ะ
น้องๆครับ คนที่นั่งอยู่ด้านขวามือของพี่ต้นชื่อพี่ตั๊กนะครับ เป็นเจ้าของวัลภาฟาร์ม ซึ่งวันนี้พี่ตั๊กก็เตรียมกิจกรรมมาให้น้องๆ ได้ลองทำกันด้วยนะครับ รวมไปถึงมาให้ความรู้เกี่ยวกับวัลภาฟาร์มว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สวัสดีครับพี่ตั๊ก
<laughs> สวัสดีค่ะคุณต้นสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะน้องๆทุกคนวลภาฟาร์มสเตย์ของเราเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะ นั่นหมายถึงเราได้ทำงานร่วมกับชุมชนนะคะ และเราก็มีที่พักและมีกิจกรรมต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักด้วยค่ะ กิจกรรมของเรานะคะ ก็จะมีปั้นดิน ทำไข่เค็มดินสอพอง จัดสวนจิ๋ว แล้วก็พาขี่ม้า ขี่ควาย แล้วก็ยังมีกิจกรรมพาไปเที่ยวตลาดชุมชนด้วยค่ะ <laughs> เอ่อ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ พี่ตั๊กจะสอนน้องๆทำไข่เค็มดินสอพองค่ะ โดยเราจะใช้ไข่เป็ดจากฟาร์มของเราเอง แล้วก็จะมีดินสอพองนะคะ ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดลพบุรีค่ะ น้องๆจะได้รู้จักดินสอพองผ่านการลงมือทำ และก็จะได้มีของฝากกลับบ้านไปด้วยล่ะค่ะ
อืมโอเคนะครับน้องๆ พร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว
ดีเลยครับ น้องๆทุกคนครับ เวลาที่พี่ตั๊กสอนน่ะ ถ้าน้องๆสงสัยตรงไหน ให้น้องๆพยายามสื่อสารกับพี่ตั๊กด้วยภาษามือของน้องๆเองเลยนะครับ อืมเชิญพี่ตั๊กเริ่มได้เลยครับ
โอเคค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีไข่เป็ด นี่ค่ะ และนี่ทายซิคืออะไร
อืมเกลือครับ
อ๋อเกลือ
เกลือ
เกลือครับ
ค่ะ
อืมอืม
ถูกต้องค่ะ
<laughs>
แล้วนี่ล่ะคะคืออะไร ใครเคยเห็นบ้าง เห็นไหม
แป้งดินสอพองครับ
ที่ใช้ทาหน้าวันสงกรานต์ไงครับน้องๆ
ใช่ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ
อ๋อผมรู้แล้ว
ถูกต้องเลยไหนน้องยื่นหน้ามาหน่อยค่ะ อย่างนี้ เขาจะเล่นกันอย่างนี้ค่ะ โอเคประมาณนี้ค่ะ เขาจะเอาไว้ทาแก้มกันนะคะ
อืม
งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเกลือกับดินสอพองมาผสมกันนะคะ เราจะใช้ไข่เป็ดหนึ่งฟองนะคะ เกลือหนึ่งช้อน แล้วก็ใส่ดินสอพองสิบเม็ดเลยละค่ะ
เข้าใจเข้าใจแล้วค่ะ
อืมเข้าใจแล้วครับ
อืมเออดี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 อืม
เข้าใจแล้วครับ
น้องๆขยำแป้งให้ละลายกันหน่อยนะครับ
ใครผสมเสร็จแล้วให้เอามาพอกไข่ได้เลยค่ะ ค่อยๆเอาแป้งมาห่อไข่ทั้งหมดเลยนะคะ ขอเอามาโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ พอกทั้งฟองแบบนี้เลยนะคะ
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
นี่ค่ะโอเคนะคะเยี่ยมมาก
หลังจากที่เราพอกไข่เสร็จแล้วเรายังกินไม่ได้นะครับเราต้องรอเก็บเอาไว้อีกประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันถึงจะสามารถนำมาประกอบอาหารได้ครับสำหรับการนำมาทอดเป็นเมนูไข่ดาวให้เก็บไว้ประมาณเจ็ดวันหรือถ้าอยากนำไปทำเป็นไข่เค็มต้มก็ให้เก็บไว้ประมาณสิบสี่วันนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
อันนี้ก็คือขี้เถ้าแกลบค่ะคือเปลือกข้าวที่เอามาเผาจนเป็นสีดำค่ะ
อ๋อน้องๆครับอันนี้ก็มาจากข้าวเปลือกนะครับเดิมจะเป็นเปลือกข้าวสีน้ำตาลแล้วก็นำไปเผาจนเป็นขี้เถ้าเรียกว่าขี้เถ้าแกลบนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
อืมเข้าใจแล้วครับ
อืมเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
ไหนไหนขอพี่ต้นดูหน่อยสิหนึ่ง
อืม
นี่
สองสามสี่ห้าหกทุกคนเยี่ยมมากๆเลยครับ วันนี้เราต้องขอขอบคุณพี่ตั๊กที่ช่วยสอนให้พวกเราได้รู้จักวิธีทำไข่เค็มดินสอพอง ทำให้พวกเราเน่ะได้รับความรู้เรื่องการทำไข่เค็มดินสอพองซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดลพบุรี ที่คนนิยมซื้อไปเป็นของฝากกันด้วยนะครับโอ้ต้องขอขอบคุณพี่ตั๊กมากๆนะครับ
อ๋อยินดีมากๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไหนขอพี่ต้นดูหน่อยสิขอดูผลงานหน่อยครับกินได้เลยไหมเนี่ย
อ๋อยัง
นี่ยังยัง
โอ้มา
ยังไม่ได้
ยังกินไม่ได้ครับ
เลยพี่ล้อ
ค่ะอย่า
พี่ต้น
เล่นพี่หยอดมุก
พึ่ง
<laughs> ขำๆขำๆ เป็นไงบ้างครับน้องๆกับการเที่ยวชมบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาติที่วัลภาฟาร์ม ได้มาเห็นการทำการเกษตรปลูกข้าวรวมถึงการเลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิดของที่นี่และน้องๆก็ยังได้เรียนรู้ผ่านการทำกิจกรรมการทำไข่เค็มดินสอพองอีกด้วย ซึ่งไข่เค็มดินสอพองเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดลพบุรีเลยนะครับ พี่ต้นเห็นน้องๆแต่ละคนมีโอกาสได้สื่อสารกับพี่ตั๊กรู้สึกว่ามันยากง่ายยังไงกันบ้างครับ
ของผมนะครับใช้วิธีสังเกตวัตถุดิบที่พี่ตั๊กชี้ให้ดูครับเช่นมีเกลือมีขี้เถ้าแกลบแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ได้เห็นที่พี่ตั๊กทำให้ดูพอผมลองทำตามก็ทำได้มันก็ไม่ได้ยากเลยล่ะครับ
อืม อืมโอ้คือเราทำตามพี่ตั๊กเลยใช่ไหมครับแล้วน้องฟลุกล่ะครับ
ใช่ครับ ผมใช้วิธีสื่อสารแบบใช้สีหน้าท่าทางกับท่ามือบอกตัวเลขในการสื่อสารครับ
โอ้เช่นเกลือหนึ่งช้อนก็ชูหนึ่งนิ้วใช่ไหมโอ้โอ้แล้วน้องล่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ของผมใช้ทั้งการอ่านปากดูสีหน้าพี่ตั๊กแล้วก็ทำตามครับแล้วก็มีดูเพื่อนด้วยครับว่าเพื่อนทำยังไง
โอ้หมายถึงดูพี่ตั๊กไปด้วยดูเพื่อนไปด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับพี่ต้น
เห็นไหมครับถ้าน้องๆพยายามมันมีหลากหลายวิธีในการทำให้น้องๆสื่อสารได้น้องๆทุกคนเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
อืม
พระปรางสามยอด กิจกรรมต่างๆที่น้องๆได้ทำตลอดทั้งวันนี้ ถือเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่ทำให้น้องๆได้เรียนรู้ว่าคนหูหนวกก็สามารถออกมาใช้ชีวิตและทำสิ่งต่างๆได้เหมือนกับคนทั่วไป และพี่ต้นก็เชื่อเสมอว่าไม่เคยทำไม่ได้แปลว่าเราจะทำไม่ได้ ขอเพียงแค่น้องๆกล้าที่จะสื่อสารและพยายามเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องน้องๆก็จะก้าวข้ามทุกอุปสรรคในการใช้ชีวิตไปได้อย่างแน่นอนครับ และในตอนหน้ารายการ Deaf Go Go จะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs>